คาเฟ่ธารน้ำตกริมน้ำกลางป่าอุดรธานีทั้งหมูปลาหมูเต่าและผองเพื่อนสัตว์โลกน่ารักอาหารเขาก็เริ่มต้น
มี และ อา
แปดสิบเก้านะเครื่องดื่มก็เริ่มต้นสี่กินอาหารท่ามกลางธรรมชาติ
ส่วน ห้า
แต่ก็มีทั้งโซน outdoor และก็โซนห้องแอร์นะเชฟนี่ก็ไฟลุกอีกแล้วครับปลากระพงลุยสวนก็ให้เครื่องมาแบบจุกๆเลย
นะ ท่าน มาแบบใหญ่เบิ้มมาก
แล้วอาหารที่เนี่ยเขาก็มีเยอะนะ ทั้งไก่ผัดเม็ดมะม่วงส้มชะอมไข่หม้อไฟกุ้งเขาก็มาอย่างแน่นน่ะมีฮอดส้มตำแล้วก็ยำวุ้นเส้นโบราณแซ่บๆ
แกง กุ้ง มี
กินกลางธรรมชาติก็จะมีแมวชื่อไข่ต้มมาดูแลส่วนโซนคาเฟ่เนี่ยเขาก็มีเบเกอรี่เยอะมากเลยนะทั้งครัวซองทั้งทิมเบอร์มูตี้ดัลโกน่า
ส่วน นะ จลิง
coffee มะพร้าวอร่อยมากนั่งกินริมน้ำตกไปเลย
นั่ง
feel ดีสุดๆกินอิ่มสบายใจแล้วก็ไปขอเล่นกับน้อนๆ
กิน
prairie dog ชื่อสมูทตี้มอคค่าลาเต้น่ารักมาก เล่นกับน้อนๆเสร็จก็ออกไปถ่ายรูปชมวิวกับธรรมชาติไปโซนชั้นสองเนี่ยสวยมากเลยนะ
ขึ้น
เป็นบรรยากาศแบบริมบึงเขาก็จะเป็นโซนห้องแอร์ทั้งชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองเลยเขาก็มีโซนนั่งเล่นริมน้ำด้วยนะ
แล้ว เขา
บรรยากาศคือดีมาก ร้านโอโซนคาเฟ่บ้านดุงเนี่ยอยู่ตรงถนนบ้านดุงคำตะกร้าอำเภอบ้านดุงนะ
เขาก็อยู่ก่อนถึงคำชะโนดนี่เอง
ใครที่ไปเที่ยวแถวนั้นเนี่ยก็แวะมาเติมพลังงานธรรมชาติได้ที่นี่คาเฟ่เนี่ยเขาก็เปิดเก้าโมงถึงสองทุ่ม
โซน
ส่วนโซนร้านอาหารเนี่ยเขาก็เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยงคืนเลยนะ
มาแล้วเนี่ยฮิวใจได้แน่นอน